สวัสดีค่ะ ค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 วิทยาลัยชุมชนสตูล ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ พวกเราก็จะทำกิจกรรมประกอบเพลงสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ
กลุ่มของพวกเราชื่อว่ากลุ่ม My Friend ค่ะ
ค่ะ เกมประกอบเพลงในวันนี้เป็นเพลงสัดส่วนของร่างกายค่ะ
ค่ะสมาชิกของเราสมาชิกในกลุ่มของเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ ดิฉันนะคะนางสาว Yaweena Punyang ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสิริมุนหวาน
ดิฉันนางสาวเตชะนาวาค่ะ
ดิฉันนางสาวพลอยชมพูอาดำ
และดิฉันนางสาวสัญญาปีใสค่ะ
ค่ะวัตถุประสงค์สำหรับการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัยวันนี้ที่เรานำมาใช้นะคะ คือเพื่อให้เด็กมีร่างกายและการเคลื่อนไหวที่แข็งแรง 2. เพื่อให้เด็กเกิดความสนุกสนาน 3. เพื่อให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์และสร้างจินตนาการ 4. ทำให้เด็กมีความสนุก ตั้งใจเรียน มีความสนใจในการเรียนมากขึ้น 5. ทำให้เด็กมีสติปัญญาในการพัฒนา และขับเคลื่อนในการนำเพลงเข้ามาใช้ในการประกอบจังหวะ เพื่อให้เด็กเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ ในส่วนของวันนี้คุณครูพี่กุ้ง คุณครูพี่พลอย ก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย โดยการนำเพลงเข้ามาใช้ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมค่ะ เพลงที่เรานำมาใช้ก็คือเพลงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ค่ะ ในส่วนของวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมกันเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ค่ะ คุณครูพี่พลอยพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปทำกิจกรรมเล่นเกมร่วมกันไปเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันจริง ๆนะคะ เราก็มาทดสอบสมาธิและความพร้อมของเด็กๆกันก่อนค่ะ
ค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมกันยังคะเด็ก
ถ้าพร้อมกันแล้วเอามือจับหัว จับไหล่จับเอว จับตูด จับตูด จับเอว จับไหล่และเอามือมาจับหัว เราทดสอบร่างกายกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วลุกขึ้นกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3จับหัวจับหูจับไหล่จับไหล่จับหูจับหัว จับเอวแล้วก็สายตัว จับเอวแล้วก็สายตัว เอามือจับหัวจับหูจับไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไห ไหล่จับแขนจับขาจับเข่า จับเข่าจับขาจับแขน จับใจส่งไปให้แฟน จับใจส่งไปให้แฟนเอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุนเข่าหมุนเข่าหมุนเข่า ค่ะ ในส่วนของครั้งนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูทุกคนก็จะมาจับผิดเด็กๆว่า ใครที่ทำผิด ใครที่ทำไม่ถูกก็จะให้ออกมาทำให้เพื่อนๆดูในชั้นเรียนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ค่ะ ตั้งใจทำกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 จับหัวจับหูจับไหล่ จับไหล่จับหูจับหัว จับเอวแล้วก็สายตัว จับเอวแล้วก็สายตัว เอามือจับหัวจับหูจับไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่ จับแขนจับขาจับเข่า จับเข่าจับขาจับแขน จับใจส่งไปให้แฟน จับใจส่งไปให้แฟน เอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุนเข่าหมุนเข่าหมุนเข่า
ค่ะ เกมก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆมีสมาธิและเก่งกันทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ สนุกกันมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็มาฟังประโยชน์ของการเล่นเกมในครั้งนี้กันค่ะ
ไปฟังเลยค่ะ
เรามาฟังประโยชน์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ 1. เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ตามจินตนาการ การรู้จักใช้การสังเกตและการแสดงออกตามความถนัดของเด็กนะคะ 2. เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ 3. เพื่อพัฒนาประสาทสัมผัสระหว่างมือกับตา 4. เพื่อฝึกให้เด็ก ได้ทำงานเป็น ทีมหรือมีความสามัคคีในด้านสังคมค่ะ 5. เพื่อส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออกอย่างอิสระ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ค่ะ
ค่ะ เกมในวันนี้ของเรานะคะ ก็จบลงไปแล้ว ไว้มาพบกับคุณครูกันใหม่ ไว้มาพบกับคุณครูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย